ปั้นเหยื่อ ยัดครับ ปักกระบอก นะครับกระโดดยิบยิบอยู่ในถุงน่ะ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 ดูครับใต้น้ำน่ะเต็มเลยนี่ ดูนะครับ นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์วันนี้เนี่ยพาขึ้นอ่างเก็บน้ำนะด้านหลังครับ บรรยากาศดีมากนุ่น อ่างเก็บน้ำบ้านสะพานหินครับก็วันนี้พามาดักกระบอกปลาซิว นี่กระบอกที่เป็นต้นกำเนิดของช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับนี่ แล้วก็เหยื่อเป็นข้าวสวย คลุกกับกะปิเหมือนเดิมขยำมาให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับนี่ กระบอกแบบนี้เหยื่อแบบนี้ ก็เดี๋ยวตามไปเริ่มดักด้วยกันครับผม ก่อนที่เราจะลงกระบอกลงดักเนี่ยครับ เราก็ต้องเดินมาเช็คซะก่อนว่า หมายที่เราจะดักเนี่ยมีปลาซิวไหมเนาะ ดูครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยได้เรื่อง เยอะมากครับนี่ดูเต็มไปหมดเลย ผมจะอ่อย เหยื่อไปสักก้อนหนึ่งก่อนครับให้ปลาซิวมารวมๆฝูงเนี่ยเพื่อเช็ค จำนวนมันดูว่าหนาพอที่จะดักและคุ้มไหมนะครับ สรุปว่าใช้ได้ครับนี่ แหมเยอะมาก เต็มเลยครับนน ออกไปด้านหน้านนเป็นอ่าง มาเริ่มวิธีการกันนะครับนี่ ปลดยางออกมาใส่นิ้วกลางไว้ครับ ปึ๊บแล้วจะได้ กระบอกแบบนี้คลี่กระบอกออกมา อืม อืม วิธีการทำกระบอกแบบนี้ผมสอนไว้น่าจะสองสามคลิปแล้วนะครับ ปลาซิวจะเข้าตรงนี้ แล้วก็ทะลุออกมา อยู่บนถุงข้างบนนี้ครับ อ่า ตรงนี้เป็นที่ปักลงพื้นนะ นี่แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ เนี่ยข้าวสวย คลุกกะปิขยำให้ละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็ อ่าก็เป็นข้าวสุกที่เรากินกันตามบ้านธรรมดากะปินี่ก็เป็นกะปิเคยตราดอย่างดีอะครับ คนกินได้เนี่ย ข้าวคลุกกะปิดีๆนี่เองอืมอร่อย ปั้นก้อนกลมๆครับ ยัดเข้าปากกระบอก นี่ครับ อืม ถามว่าใช้ข้าวสวยอย่างเดียวได้หรือเปล่ามีคนถามว่าข้าวเหนียวได้ไหมช่าง ข้าวเหนียวผมลองแล้วครับมันไม่ดีมันเหนียวเกิน มันทำให้ตัวกะปิเนี่ยแทรกเข้าไปในเนื้อข้าวเหนียวยากแล้วก็ มันยังไงอ่ะมันไม่ดีอ่ะมันมันดูแบบ ปลาตอดแล้วมันแบบ เหมือนมันชอบอ่ะมันจะเข้าน้อย เท่าที่ผมใช้นะข้าวสวยเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ อืม ยีให้หมดครับให้ทั่วในตัวกระบอกเลย กระบอกเนี่ยเราจะห่วงข้อไผ่ไว้เพื่อจะใส่อาหารเนี่ยแหละครับเนี่ยตรงเนี้ยข้อไผ่ ยัดเข้าไป ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ครับ ผมจะใส่ ก้อนอย่างที่บอกครับไม่เยอะมากไม่ใส่ให้มันเต็มนี่เลยนะ เพราะว่ามันกินไม่หมดเหลือเสียดายครับเอาพอประมาณเนี่ยเราดักครึ่งชั่วโมงอะ ประมาณก้อนขนาดนั้นกำลังดีครับ นี่ แบบนี้ได้ละ อ่ะลองดู เนี่ยครับ วิธีการก็คือ เอามือปิดปากกระบอกนี้ไว้ เพื่อเราจะกดมันลงนะครับ นี่ อ่า เมื่อได้จุดแล้วครับ เราต้องเลือกจุดที่ น้ำไม่ลึกมากเกินไปแล้วก็ไม่ตื้นเกินไป เมื่อทิ่มกระบอกลงไปเนี่ย ระยะของปากกระระยะตรงปากกระบอกมาถึงน้ำเนี่ย สูงสักประมาณ น่าจะครึ่งฟุตอะครับเนี่ยแบบเนี้ย ก็ประมาณเกือบเกือบคืบหรือคืบนึงอะครับ อ่า พอได้แบบนี้แล้วครับ เกลี่ยด้านนี้ให้ดีไม่ให้มันมีขยะ แล้วเราก็ จะตักน้ำเข้าไปครับ ถ้ามันมีขยะเนี่ยเดี๋ยวพอตักน้ำเข้าไปมันจะไปรวมอยู่กับปลาซิว มันจะทำให้ ต้องไปนั่งเลือกปลาซิวตอนจะเอาไปปรุงอาหารอีกก็จะลำบากครับ เกลี่ยน้ำให้สะอาดไว้ก่อนเลยแล้วเราก็ค่อยตัก ตักน้ำเข้าไปในถุงสัก เศษสองส่วนสามครับ รวบปากถุง แล้วก็เป่าลม เป่าแค่พอตึงครับแล้วก็หมุน ขั้นตอนนี้ต้องเบามือหน่อยนะถ้าเราล้างมันแรงไปเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ไม้ไผ่ที่เราปักอ่ะมันจะหลุดขึ้นมา ทำแบบเบามือหน่อยครับ อ่ะรวบให้ดีแล้วก็ รัดครับ นี่ มันก็จะเป็นลูกโป่งลอยน้ำแบบนี้ พอปลาซิวเข้าทางเข้าปุ๊บมันก็จะพุ่งตัวขึ้นมาอยู่ในถุง แบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งลูก เราก็จะดักทิ้งไว้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเพราะว่า ลมที่เราเป่าไปเนี่ยมันเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ถ้า ทิ้งไว้นานปลาตายจะเสีย กะเวลาไว้ละครึ่งชั่วโมงกำลังดีครับ อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งลูก ก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูกันอีกสักหนึ่งกระบอกนะครับ ปั้นเหยื่อ ยัดครับ ที่เรา ต้องป้ายให้มันติดขอบกระบอกเนี่ยเพื่อที่ เวลาปลามันตอดเนี่ย มันจะได้หมดช้าๆแล้วหลายคนถามอ่ะ ถ้าอยากให้หมดช้าๆข้าวเหนียวมันเหนียวยิ่งฝ่า ข้าวเจ้าอีกทำไมไม่ใช้ ไม่รู้สิ <laughs> ผมใช้แล้วมันไม่ดีไม่ดีจริงๆครับข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเจ้าเนี่ยมันกำลังดีอะครับ ข้าวเหนียวเนี่ยมันเหนียวฝ่าเนี่ยยอมรับเลยแต่ว่า เคยใช้แล้วมันสู้ข้าวเจ้าไม่ได้ หรือว่าหลายๆพื้นที่เนี่ย อาจจะใช้เป็นรำข้าว ทางอีสานทางใต้เนี่ยเขาก็มีนะครับวิธีการดักกระบอกแบบนี้เนาะแต่ละพื้นที่มีเหมือนกัน แต่รูปลักษณ์หน้าตากระบอกก็อาจจะ แตกต่างกันไปนิดหน่อย แต่ก็เป็นดักปลาซิวเหมือนกันนะครับ อ่ะได้แล้วนี่ ระยะห่างในการดักกระบอกเนี่ยสังเกตครับ นะผมดักตรงนั้นละลูกนึง ก็ไม่ต้องดักห่างกันมากครับถ้ามันมีฝูงปลาซิวก็ดัก ใกล้ๆกันได้เลยห่างกันสัก สามสี่วาได้หมดเนี่ยลูกนี้ผมจะดักตรงนี้ครับ เนี่ยดูครับฝูงปลาซิวมาเต็มเลยผมที่ผมอ่อยเหยื่อลงไปเนี่ย เราก็จะทำการครับ ปักกระบอก ให้ปากกระบอกหันหน้าออกข้างนอกก็ได้ครับ ปลาจะได้มาง่าย ปักให้แน่นครับนี่ สูงสักประมาณนี่ เกือบเกือบคืบ จากนั้นเกลี่ยตรงนี้ให้สะอาดไม่ให้มีเศษขยะครับ ตักน้ำ นี่ เข้าไป เอ๊ะผมบอกเศษสองส่วนสามเนี่ยมันจะเยอะไปครับ น่าจะ เอาเกือบเกือบครึ่ง เกือบเกือบครึ่งถุงก็ได้ครับนี่ประมาณนี้ ผมว่าเศษสองส่วนสามจะเยอะไปนะ เป่าครับ เริ่มรัดยางครับ เบามือนะครับขั้นตอนนี้ อย่าลังอย่าดึงมากเกินไป รัดสักสองสามรอบพอให้เป็นลูกโป่งลอยน้ำได้นี่ แบบนี้สวยแล้วครับ เสร็จละหนึ่งลูกเนี่ยดูฝูงปลาซิวเต็มเลย เราจะพามาดูลูกแรกที่เราดักครับนี่ เริ่มเข้าถุงแล้วนะครับกระโดดยิบยิบอยู่ในถุงน่ะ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  นี่ ก็เดี๋ยวผมตัดไว้เท่านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวขอตัวไปดักให้ครบนะครับวันนี้มีมามีกระบอกมาทั้งหมดเจ็ดกระบอก ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนเก็บกู้แล้วกันครับ หนึ่งสองสาม เข้าป่าเข้าป่า <laughs> มาครับได้เวลามากู้กระบอกกันนะ ในพานเนี่ยตีปลาอยู่นั่นมีกัดบ้างปะ ยังไม่โดนเหรอ <laughs> ก็ขึ้นมาเล่นครับดักปลาซิวด้วยกับหาตีปงตีปลาด้วย หมายมันสวยครับนนทุ่งป่าบัวแดง มามาเริ่มกู้กระบอกกันดีฝ่าครับนี่ เข้าจนมีตายแล้วก็หลุดออกมาปากกระบอกมั่งแล้วนั่นน่ะ นี่ครับ ดิ้น คลื่นเลยเนี่ยที่ถุงเนี่ย วิธีการก็คือเอามือครับล้วงไปปิดปากกระบอกไว้ กันมันออก นี่แล้วก็เก็บตัวที่ตายหลุดมานี่หน่อย นี่ครับ ใส่กระป๋อง ล้างกระบอกให้ดีฮะ แล้วก็ เอามือจับถุงรวบตรงนี้ไว้เลยเดี๋ยวมันไม่งั้นมันจะหลุดครับร่วงตก แล้วก็จับหัวแล้วก็ยก นี่ ดูครับใกล้ๆ ปลาซิวนะ หากับข้าวครับ ก็มาเล่นน้ำกันด้วยมันมีลำธารน้ำตกอยู่ ร้อนๆก็ได้ทั้งเล่นสนุกได้ทั้งหากับข้าว รอมาครับถุง ช้าๆชัดๆนี่ ดู สดๆครับ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะสดปิ๊งๆตายก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นครับ กล้องมาดูใกล้ๆตรงนี้ครับมา ดูนะไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม ดูครับใต้น้ำเนาะเต็มเลยนี่ เยอะมากครับ ดูนะครับ นี่ โอ้ยอันนี้ก็ไม่น้อยครับ มา ช้าช้าชัดๆครับ นี่ กระบอกละสามสี่ขีดนู่นครับนี่ สดๆปิ้งๆอ่ะใส่ สองกระบอกนี่ก็ มีเกือบเป็นโลครับ อืมดู กู้มาแล้ว ประมาณสักเท่าไหร่กี่กระบอกแล้วเนี่ย กู้มา น่าจะ ห้ากระบอกแล้วมั้งเหลืออีก สองลูกครับ สองสามลูกนี่แหละ จำสลับแล้ว <laughs> ไปไปดูกันต่อ อันนี้เหมือนจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่น้อยหน่อยครับ ก็มันอยู่ที่จุดที่ดักอ่ะ บางที ดัก ใกล้กันเกินไปหรือว่าตรงจุดที่เราดักตัวมันน้อยก็เข้าน้อยครับ น้อยมากบ้าง น้อยบ้างก็ มีหลายๆกระบอกก็ได้เยอะอยู่ครับ อ่ะ ปึ๊บ อันนี้ได้ <laughs> ราวยี่สิบตัว มากันที่ลูกสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยลูกนี้ก็ไม่น้อยครับ เยอะอยู่นี่ โอ้ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับ สุดท้ายก็ยังได้อีกเวลาสักสองขีดนี่ อ่ะ เรียบร้อยครับ นี่ สองโล ไม่น่าหลุดครับ เจ็ดกระบอกนะ สดๆเลย แล้วตอนนี้ก็ต้องเล่น ในพาน ล่าเหยื่อก่อนนะครับ หมอ ก็ ลำธารน้ำตก ไหลเย็นฉ่ำครับ ต้องล้างกระบอก แยกเอาถุงเก็บทิ้งเลยครับ แล้วเดี๋ยวพอมาดักก็ทำถุงมาใหม่ แล้วก็ พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำด้วยครับ <laughs> ก็เงี้ยวิถีแบบนี้สนุกสนานครับ อ่าพ่อแม่ ลุงน้าก็มาหาปลา ตัวเล็กก็ตามมาเล่นน้ำ ก็ถือว่าได้เป็นวิถีบ้านทุ่งเนาะ มีความสุขครับ อ่ะ แล้วปลานี่ มาสรุปกันอีกทีมา นี่ครับ เดี๋ยวเดินเข้ามา นี่ ที่บอกว่า ได้ น่าจะ ไม่หลุดสองโลครับ อืม แล้วก็สะอาดดีมากๆเพราะว่าตอนเราดักเนี่ยเราไม่ให้ขยะเข้าไปในถุงเลยครับ แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับไปก็ทำเมนูได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปทำ เมนูอะไรเนี่ย ก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านกันเนาะไปหาคุณยายแล้วกันนะครับไป ก็ครัวพื้นบ้านวันนี้เราจะมาทำ ปลาซิวทอดกรอบกันนะครับ เริ่มจะกรอบๆแล้วนะยายนะ
จ้ะ
พอเหลืองกรอบดีแล้วเนี่ย ยายจะตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันก่อนใช่ไหม
จ้ะ
ปลาซิวสดๆที่ เราเพิ่งไปดักกันมาเมื่อช่วงสายๆของวันนี้เองครับนี่ มาทำกินเป็นมื้อเย็นเลย สดมากๆครับ จากนั้นก็ ตั้งกระทะอีกรอบนะยาย
จ้ะ
จากนั้นเติมอะไรครับ
ใส่น้ำซอสจ้ะ
เราจะปรุงรสมันหน่อยๆเนาะ
จ้ะ
อ้าว ตามด้วย
รสราชาจ้ะ
ผงปรุงรสรสราชาใช่ไหมยาย
จ้ะ
กับซอสฝาเขียวเนาะ
จ้ะ
แค่นี้เสร็จใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะ ก็ให้รสมันออกเค็มเค็มมันๆหน่อยครับนี่ โอ้ยพอโดนน้ำซอสแล้วหอมมากครับ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะยาย
จ้ะ
หอมมากๆครับอ่ะ จากนั้นตักใส่จาน น่ากินครับน่ากิน มาครับพอทอดเสร็จแล้วเนี่ย นักชิมในตำนานมากันอีกแล้วนะ เรียงหน้าสลอนมาเลยครับอ้าวหนึ่งสองสาม
เฮ้
เฮ้อ้าว เมนูอย่างนี้นี่เด็กๆก็ชอบครับ ทอดกรอบๆเค็มๆอืมกับข้าวเหนียวใช่ไหม คนละปั้นละปั้นอืม อ่าไหนไหนไหนรีวิวนะอ่ะจิ้มแล้วก็ไปจิ้มยังไง อ่ะเอาเป็นตัวตัว จิ้มซอส ปึ๊บ อ่า เยี่ยมใช่ไหมอือหือ คุณยายก็ชิมด้วยนะ <laughs>
โอ้ โอ้
กรอบเนาะมันกรอบนะยาย
จ้ะ
อร่อย
นะครับ
เหลืออีกคนวันนี้ไม่ไม่อยู่นะครับไอตัวเล็กนนอีกคนนึงยังไม่มา
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า
เจอกัน
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ส่วนคลิปนี้
สวัสดี ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนอ่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> อ่ะเอาใหม่ใหม่พร้อมกันอ่ะสวัสดีคร
ดีครั
ั
บ
บบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แหมผิดผิดถูกถูกๆนะ <laughs> อ่ะลุยกันต่อ